สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ BMW F10 คันนี้เป็น M5 นะฮะ จัด EURO ARTS EXHAUST Full นะครับ มีระบบวาล์วเปิดปิดเสียงด้วยนะฮะ คันนี้custom ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวไปชมฟังคลิปเสียงนะฮะโหดแค่ไหนสักครู่หนึ่งครับ